สวัสดีครับผมมาอีกแล้วครับ วันนี้รถไถฟอร์ดมาใหม่อีกหนึ่งแต้มนะครับผม รถไถฟอร์ด 6,600 T3 นะครับตัวนี้เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม เครื่องนิ่มๆครับ ฟอร์ด 6,600 เครื่อง T3 เกียร์ NW ชุดด้านหน้าของ TT เครื่อง T3 เครื่องยนต์ TT5 ไม่ไอน้ำไม่ดัน เครื่องนิ่มๆ สวยครับสวย ตัวจริงสวยเลยนะลูก ท้ายเดิมเดิม หมูตลักสองข้าง แน่นๆ มาพร้อมกับแขนลากใหญ่ๆเลยครับ ซีลล้อสองข้างไม่รั่ว ตัวนี้เป็นพวงมาลัยโรเตอร์ อ่ะมาดู ครับเจ้าฟอร์ด 6,600ครับ เครื่องยนต์ T3 คันนี้มาในราคาย่อมเยาราคาสบายกระเป๋าครับผม ด้านหน้าผาน7เดี๋ยวรูปผาน7เดี๋ยวเอามาให้ดูครับ ลดพิเศษกันไปเลยครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง เอาไป 239,000 บาทแถมส่งฟรีไม่เกิน300 กิโลเมตรนะครับผม สนใจโทรเลยครับ 0803839789 0840483799 แล้วอีกหนึ่งเบอร์ครับ 0991641255 นะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ โอ้เครื่องนิ่มมาก